อบกู้ได้เท่านี้แหละได้เท่าที่มันมีคนที่มีธุลีในดวงตาน้อยเป็นคนที่ยังพอมีภูมิปัญญารับโลกุตรธรรมหรือรับธรรมะของพระพุทธเจ้าได้จึงมาได้แต่มันเป็นรูปร่างที่ชัดเจนแล้วเป็นสานียธรรมหกดังกล่าวแล้วก็จิตวิญญาณเป็นวันวรรณะเก้าอาตมาเอามาอธิบายให้พวกเราศึกษาเรียนรู้และจนกระทั่งพวกเราปฏิบัติได้ จนมีพฤติกรรมที่จริง ไม่ใช่มีแต่พวกไอเดลิซึม ไม่ใช่เป็นพวกที่มีการปฏิบัติจริงประพฤติจริงฝึกฝนจริงแล้วก็ได้ผลจริงขึ้นมาจนเป็นผลสำเร็จของชีวิตเกิดสาธารณโภคีในสารณีธรรมหกเพราะจิตแล้วก็มีทฤษฎีของวรรณะเก้าเป็นคนเลี้ยงง่ายการเลี้ยงง่ายนี่แหละคือการบริหารที่สบายมากทำให้เจริญง่ายสุโปสะ ความเจริญคำนี้ไม่ใช่เจริญไปแย่งรวยแย่งฟูฟงฟ้าฟูฟ้าหรูหราอย่างที่ในหลวงตรัสไม่ใช่นะ ความเจริญนี่ไม่ใช่อย่างนั้นเนี่ยเจริญอย่างพวกเราเนี่ยความเจริญ เจริญที่มีพฤติกรรมกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมโอ้โหมีเมตตาทั้งกายวจีวาจามโนสงบ อบอุ่นสามัคคีซื่อสัตย์ถ้าจะหากลุ่มชนที่ซื่อสัตย์แล้วอโศกนี่เป็นกลุ่มชนที่ซื่อสัตย์ที่สุด